เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองเครือหวายเฉลิมพระเกียรติจังหวัดจันทบุรี พร้อมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้ว ยังคงเดินลุยกันอย่างต่อเนื่อง หลังล่าสุดช้างพลายสีดอแก้ว ได้เดินวนกลับมาทางสายเดิมในเขตอำเภอขลุงอีกครั้งค่ะ วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีผู้สื่อข่าวได้รับรายงานจากชาวบ้าน ว่าตอนนี้ช้างป่าพายสีดอแก้ว ที่เดินเข้ามาหากินพืชสวนผลไม้ในพื้นที่หมู่ที่หนึ่งและหมู่ที่สองของบ้านโป่งแรดตำบลพลับพาอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี ซึ่งช้างพลายสีดอแก้วได้เดินออกมาตามถนนสุขุมวิทสายจันทบุรีตราดและลัดเลาะกินอาหารตามสวนผลไม้ของชาวบ้านในตำบลคลองนารายณ์ตลอดจนมาถึงหมู่ที่สิบสองตำบลพลิ้วอำเภอแหลมสิงห์จังหวัดจันทบุรี ซึ่งช้างพลายสีดอแก้วก็ได้สร้างความแตกตื่นตกใจของคนงานและชาวบ้านที่กำลังเก็บผลไม้อยู่เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองเครือหวายเฉลิมพระเกียรติจังหวัดจันทบุรีพร้อมกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยสมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรีจุดพิ้วได้นำรถยนต์กระบะและกรวยยางมาขวางถนนเพื่อเป็นการปิดกั้นการจราจรชั่วคราวตรงบริเวณสี่แยกไฟแดงพืชสวนพิ้วซึ่งช้างพลายสีดอแก้วก็ยังเดินหากินตามสวนผลไม้ของชาวบ้าน และยังได้พังป้ายบอกซอยของหมู่บ้านอีกด้วย นายชิดนุพงษ์พงษ์สำริดหัวหน้าอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วจังหวัดจันทบุรีพร้อมเจ้าหน้าที่อุทยานน้ำตกพลิ้วและเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าคลองเครือหวายเฉลิมพระเกียรติจังหวัดจันทบุรีต้องคอยนำผลไม้มาให้ช้างอย่างต่อเนื่องและต้องคอยต้อนไม่ให้ช้างพายสีดอแก้วเข้าไปใกล้บ้านเรือนหรือเข้ามาทำร้ายชาวบ้านที่มาจอดรถมุงดูเพื่อถ่ายรูปซึ่งทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้ยังคงได้ติดตามและเฝ้าคอยสังเกตการพฤติกรรมช้างพายสีดอแก้วมาตลอดส่วนอาการอักเสบที่เท้าของพายสีดอแก้วเริ่มมีอาการดีขึ้นไม่ตื่นกลัวคนไม่มีอาการที่ดุร้ายและยอมเชื่อฟังเจ้าหน้าที่ที่คอยเดินติดตามให้อาหารมาตลอดซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ได้หาแนวทางวางแผนต้อนช้างพายสีดอแก้วให้เดินตามเส้นทางสายในที่มีแหล่งชุมชนอยู่น้อยที่สุดและได้มีการประกาศเตือนชาวบ้านบริเวณดังกล่าวว่าอย่าได้ทำร้ายช้างป่าตัวนี้โดยเด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นการจุดประทัดหรือยิงปืนส่งเสียงดังเพราะอาจทำให้ช้างตื่นตกใจสร้างความเสียหายแก่ทรัพย์สินและชีวิตของท่านได้ ขณะที่ในวันนี้ตำรวจขลุงสนธิกำลังร่วมกับกู้ชีพขลุงมูลนิธิกู้ชีพตำบลซึ้งตำบลตะปอนป้องกันเทศบาลตำบลวังยาวกู้ชีพเทศบาลตำบลบ่อทำการปิดถนนแยกจากสุขุมวิทเข้าวัดวันยาวล่างเป็นระยะตามเส้นทางที่ช้างเดินเพื่อป้องกันการถูกช้างป่าทำร้ายโดยให้รถที่สัญจรไปมาต้องคอยฟังคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ โดยมีเจ้าหน้าที่จากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาอ่างฤาไนเจ้าหน้าที่ป่าไม้จากอุทยานน้ำตกพลิ้วกว่า ยี่สิบ นาย กระจายกำลังร่วมกันติดตามช้างพลายสีดอแก้ว ที่กำลังเข้าพื้นที่หมู่สาม หมู่สี่ ผ่านหน้าวัดวันยาวล่าง ตำบลวันยาว โดยมีชาวบ้านขี่รถจักรยานยนต์ รถซาเล้ง ตามดูตลอดเส้นทาง ทำให้เจ้าหน้าที่ทำงานด้วยความยากลำบาก เนื่องจากเกรงช้างจะเข้าทำร้ายประชาชนแล้วจะหนีไม่ทันโดยช้างได้เข้าทำร้ายป้ายโฆษณา แล้วแวะเล่นน้ำโคลน ก่อนจะเข้าทำร้ายร่ม ทำร้ายป้ายแขวนหน้าร้าน ตามร้านค้า เจ้าหน้าที่ได้ใช้เครื่องขยายเสียง ขอความร่วมมือเป็นระยะระยะ แต่ก็ไม่ค่อยเป็นผล ชาวบ้านชุดเดิมกลับไป ชุดใหม่ก็เข้ามาแทน โดยเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายจะยังคงใช้วิธีการติดตามสลับกับการใช้อาหารเช่นกล้วย อ้อย ผลไม้ที่ช้างชอบ วางตามเส้นทางเพื่อให้ช้างเดินตามทาง เพื่อนำช้างกลับคืนสู่ป่า แต่ยังไม่เป็นผลสำเร็จ เจ้าหน้าที่หลายนายมีความเหนื่อยล้า เนื่องจากต้องตามช้างทั้งกลางวันกลางคืน ต้องสลับสับเปลี่ยนหน้าที่กันตลอดเวลา เพื่อให้ภารกิจในการนำช้างคืนสู่ป่าอย่างปลอดภัยประสบผลสำเร็จ โดยเจ้าหน้าที่ฝากเตือนประชาชนอย่าเข้าใกล้ช้างเป็นอันขาด โดยเฉพาะคนที่ใส่เสื้อผ้าสีฉูดฉาดอันตรายมาก ส่วนการจะกระทำการใดๆ ต้องรอคำสั่ง ซึ่งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกำลังประชุมหารือในเรื่องดังกล่าว และคอยติดตามสถานการณ์อยู่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ครับผมชื่อหลุยส์ก็เป็นสัปเหร่ออยู่วันยาวล่างนี่ครับเนี่ยตอนนี้ช้าง ก็ได้มาหมู่บ้านเราฉะนั้นผมอยากให้ทางหน่วยการของข้าราชการทางป่าไม้ก็ดีหรือว่าเจ้าที่ต่างๆ ก็ช่วยจัดดูแลกันหน่อยนะครับตอนนี้ชาวบ้านวันยาวล่างทางหมู่สามหมู่สี่เขาก็หวาดกลัวเป็นบางหลัง บางทีเข้าไปก็อาจจะทำลายบางเล็กน้อย นี่หมู่บ้านของเราก็ตอนนี้หมู่บ้านหมู่สามหมู่สี่ครับก็มาดูลุมช้างกันเยอะครับดูช้างกันเยอะมากทีเดียวเลยครับ โอ้ยผมก็ ไม่รู้จะทำยังไงดีครับเนี่ยผมก็อยากให้ท่านเขาเดินไปสบายๆเขา ตอนนี้ลุมกันเยอะลุมดูช้างกันมากมายทีเดียวเลยครับเนี่ย
อ่าอยาก อ่าอยากฝากอะไรถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบ้างครับลุง
อยากฝากให้ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกระจัดดูแลเรื่องช้างเรื่องอะไรด้วยครับอย่าให้ ไปทำลายหรือว่ารถมอเตอร์ไซค์ผ่านไปมาก็ บางทีบางครั้งครับมอเตอร์ไซค์ช้างเขาก็กลัวไหมครับคนก็กลัว ช้างเขาว่าทำลายรถมอเตอร์ไซค์ นะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มาเดินมาเดินมาที่หมู่ หมู่สามครับหมู่ของ นายก สมบูรณ์จริตงาม ตอนนี้ชาวบ้านก็ได้ลุมดูกันเยอะมากทีเดียวเลยครับท่านนะครับ